Yeah, Cat Car Wash มาสอนวิธีล้างรถกัน Let's go จอดรถให้ตรงๆอย่าก็กระทงเป็นระยะพอดีไม่ชนใครมาเลยหยิบเหรียญ10ออกมาไม่ต้องกลัวแพงหยอดลงไปที่เครื่องเสียงดังเพลงพร้อมเลยเริ่มล้าง What เริ่มฉีด มาทำความสะอาดกัน Cat Car Wash เขาจะบริการครบครัน
โยโย่หัวหินหินมีหอย เป็นยังไงคะแรปโยแบบชาใช้ได้ไหมโอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยถูกไหมคะ จริงๆนะคะ วันนี้เนาะ Catcarwash วันนี้เราจะพามาเจอกับแรปเปอร์นะคะ ที่จะมาเป็นคนรีวิวช็อปให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องโยโย่ตามซะหน่อยนะคะ ก็วันนี้นะคะชาอยู่ที่ Catcarwash สาขาหัวหินเนาะโดยสาขานี้นะคะ ก็ทำเลดีมากๆเลย เพราะว่าเขาตั้งอยู่กลางชุมชนเลยนะคะ ด้านข้างๆเนี่ยก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีตัวร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสาขานี้อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะเรียกได้ว่าทำเลดีมากๆ ติดถนนเลย ที่นี่นะคะจะเป็นยังไงจะมีอะไรบ้างแล้วใช้งานยังไง เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะ แล้วเราก็จะพาไปแรปโยกับแรปเปอร์ด้วยนะคะ มาทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าแรปเปอร์เนี่ยรีวิวช็อปนี้ให้เรามันจะมันขนาดไหนค่ะ
รถสะอาดได้ในพริบตา
โยโย่เป็นยังไงคะ มันไหมคะล้างรถกับแร็พเปอร์สไตล์ Catcarwash เนี่ยแหละค่ะ Catcarwash เนี่ยบอกเลยว่าเป็น shop ที่สนุกสนานจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนแบบไหน หรือว่าชอบความสนุกแบบไหนเนี่ยก็สามารถมาใช้ที่ Catcarwash ได้หมดเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 10 ฟรี1หรือล้างรถลุ้นโชค แค่เลขป้ายทะเบียนเรานะคะ ตรงกับที่ Catcarwash มีอยู่ก็รับล้างฟรีไปเลย20 บาทค่ะ และยังมีกิจกรรมโปรโมชั่นอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้กันได้เลยสำหรับใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ หรือเป็นชาวหัวหินแถวนี้ อยากจะลองเข้ามาใช้ก็มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวชาจะปักหมุด location ไว้ข้างล่าง แล้วที่สำคัญถ้าใครอยากจะรู้ว่า Catcarwash เนี่ยล้างอะไรได้บ้างและสนุกสนานขนาดไหน ก็อย่าลืมไปติดตามที่ช่อง TikTok Catcarwash Society ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ